ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ หลายคน จำเสียงได้ บางคนไม่แน่ใจว่าใช่อาจารย์บ้วนไหม เพราะว่าบางคนฟังเสียงมาตั้งแต่หนุ่มๆนี้พอแก่ เสียงมันก็เปลี่ยนไป เพราะอะไรครับก็เพราะว่าบางครั้งฟันก็หายไปบ้าง หลอดลมก็อาจจะเรียกว่าไม่ค่อยมีคุณภาพเหมือนแต่ก่อนแต่ก็นี่ก็ต้องย้ำว่าก็คือทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ก็ติดตามฟังกัน ผมมีเรื่องราวอะไรอะไรก็จะมาเล่าสู่กันฟังทีนี้ วันนี้ ก็เป็นวันจันทร์ที่ 29ขออภัยฮะเป็นวัน จันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 กันแล้ว นะฮะ ก็เหลืออีก2วัน เดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณก็จะจากเราไป และเป็นเดือนที่ 10 ของปีก็จะจากเราไปแล้ว แต่ความสำคัญมันไปอยู่ที่เมื่อวานครับ เมื่อวานวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม สำคัญยังไง สำคัญก็เพราะว่าเมื่อวานนั้น เป็นวันออกพรรษาครับ นะวันออกพรรษา หลายคนบอกอ๋อ ออกพรรษาหลายคนก็อาจจะมีมุมมองในการออกพรรษาต่างกัน อย่างพวกที่เขาบอกว่า เขางดเหล้าเข้าพรรษา หมายความว่าตอนเข้าพรรษาเขาไม่กินเหล้าเลย เขาก็อาจจะมีเฮ ว่าต่อจากนี้เขาก็กินเหล้าได้ไม่ผิดคำสัญญาอะไรประมาณนั้น ผมไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ผมเห็นป้ายประกาศที่วัด พระธาตุ หนองบัว บอกว่า ออกพรรษา ลาแล้วหวย <laughs> หมายความว่าใกล้บอกเชิญชวนญาติโยมว่าออกพรรษาแล้วนะ เลิกเล่นหวยกันได้แล้วว่าอย่างนั้น นะครับออกพรรษาลาแล้วหวย คือจะยังไงก็สุดแท้แต่อันนี้ก็มุมมองของคนที่เขาอาจจะค่ำเคร่งในช่วง3 เดือนที่ผ่านมา อันนี้ก็มองได้มุมหนึ่ง แต่ถ้ามองในมุมของ พระพุทธศาสนานั้น เราก็มองว่า เมื่อตอนเข้าพรรษา3 เดือน เป็น พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติ เนื่องจากว่าเห็นพระสงฆ์สาวกของพระองค์ ที่เดินเทศนาสั่งสอนให้หลักธรรมกับชาวบ้านนั้นจะต้องลำบาก นะฮะฝนฟ้าเปียกแฉะเดินเหินก็ยากเย็น แล้วก็จะไปเหยียบย่ำไร่นาชาวบ้านก็จะเดือดร้อน ก็เลยกำหนดให้เข้าพรรษา3 เดือน คือให้จำพรรษาอยู่ณวัด แห่งใดแห่งหนึ่ง นะฮะเป็นเวลา3 เดือน นะครับ และก็ออกพรรษาอีก9 เดือน ก็คือออกเทศนาสั่งสอนผู้คนอีก9 เดือน ผมนำข้อมูลนี้ มาประยุกต์ ว่าการที่ให้อยู่จำพรรษาณแห่งใดแห่งหนึ่ง ก็หมายความว่าพระสงฆ์ก็จะรวมกันอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ ผมบอกว่าอันนี้เป็นกุศโลบาย ในการให้เกิดการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกัน นะครับก็เป็นการให้หลักธรรมซึ่งกันและกัน ผมก็นำมาประยุกต์บอกว่า เข้าพรรษา3 เดือนเหมือนเตือนว่า1 ปี คุณจะต้องหาโอกาสเรียน เป็นเวลาเฉลี่ยรวม3 เดือน และเอาความรู้ที่มี ไปทำงานให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้าน อีก9 เดือน แต่ถ้าเราหยุดไม่ได้พร้อมกันทีละ3 เดือน เราก็เฉลี่ย3 เดือนก็เป็น1 ใน 4ของปี ก็แปลว่าคุณต้องเรียนอย่างน้อยวันละ6 ชั่วโมง วันหนึ่งมี24 ชั่วโมง คุณเรียน1 ใน 3ก็คือ6 ชั่วโมง ถ้าหักเวลานอนสักครึ่งหนึ่ง ก็อย่างน้อยต้องเรียนวันละ3 ชั่วโมง จะเรียนรู้จากการปฏิบัติจะเรียนรู้จากการอ่าน จะเรียนรู้จากการดูหรือจะเรียนรู้จากการฟัง ก็ตามอัธยาศัย ของแต่ละบุคคลไป นะครับทิดบ้วนมองมาได้ใช้หลักข้อนี้ มาดำเนินชีวิตมาโดยตลอด คราวนี้ ถ้าอีกมุมมองหนึ่งในแง่ของนักเกษตร ก็ต้องบอกว่า เราก็จะมองว่าเมื่อเข้าพรรษา ก็แปลว่าฟ้าฝน จะตกหนัก ตกชุก ตกมาก แต่จะมากช่วงไหนน้อยช่วงไหนก็สุดแท้แต่กรณี และ ออกพรรษา ก็เสมือนเตือนบอกว่าณบัดนี้ ฟ้าฝนจะหยุดตกแล้วนะ จะมีหลงฤดูบ้างก็ไม่มากแล้ว นี่ถ้ามุมมองในแง่การเกษตร ออกพรรษาแล้ว เราก็จะเจออากาศที่หนาวเย็น จากอากาศหนาวเย็น เราก็จะพบกับภาวะแห้งแล้ง จากภาวะแห้งแล้ง เราก็เข้าสู่ฤดูฝนใหม่พอฝนมาสักระยะ เราก็ประกาศเป็นวันเข้าพรรษา สำหรับผม ไม่เคยมีโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา เพราะผมไม่กินเหล้าทั้งปี ถามว่ามูลเหตุเกิดจากอะไร ก็ต้องบอกว่า อันนี้เพราะว่า เตี่ยผม ท่านทำแบบอย่างให้ดู นะครับท่านบอกให้กินเหล้าเป็นยา คือถ้าช้ำในต้องกินยากินเหล้า ผสมน้ำตาลกินได้แต่อย่าเยอะ ท่านเคยให้เมาตอนเด็กๆและให้ไปโชว์ชาวตลาด นะบอกว่าแล้วกลับบ้านถามว่าเป็นไงมั้งอะ โอ้ก็มีแต่คนด่าทั้งนั้นเลยว่าเป็นเด็กเป็นเล็กเมาเหล้า เตี่ยก็เลยบอกนั่นแหละเมาเหล้าไม่ดีนี่ เป็นกุศโลบายการสอนของเตี่ยผม บุหรี่ เตี่ยผมเคยสูบก็เลิก เพราะกลัวลูกๆจะได้รับควันพิษ จะติดบุหรี่ตามพ่อ นะครับแต่ว่าท่านก็มาติดกาแฟแทน นะฮะนั่น อันนั้นก็เป็นกุศโลบายของท่านอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จะ เข้าพรรษาหรือออกพรรษาเราก็เป็นชาวพุทธ ผมก็อยากให้ท่านถือโอกาสนี้ ลองเคร่งครัด กับความเป็นพุทธะสักหน่อย คือที่แล้วมาก็ช่างมันเถอะ แต่จากวันนี้เป็นต้นไป เราจะเป็นผู้เคร่งครัด ในศีลห้า โดย ยังไงครับ โดยไม่จำเป็นต้อง นุ่งเหลือง ห่มเหลือง หรือไม่จำเป็นต้องนุ่งขาวห่มขาว จะใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ จะนุ่งจูงกระเบนจะนุ่งผ้าขาวม้า หรือจะนุ่งกางเกงอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ใจเราเป็นธรรมเท่านั้นก็เป็นพอ เตี่ยผมนายบ้วนเกียแซ่ลี ต้นตระกูลบ้วนกียาพันธ์ ท่านเคยบอกกับผมว่าลูกเอ้ย ถ้าใจเป็นวัด ลูก ก็จะอยู่เสมือนเข้าวัดเสมอ และ ถ้าจะมีจิตใจเป็นวัด ยืนนั่งนอนอยู่ตรงไหน มันก็เป็นวัด โดยไม่จำเป็นว่า ต้องเดินเข้าวัด ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ทรงศีล หรือไม่จำเป็นว่าต้องไปกินเจที่โรงเจ จึงจะเรียกว่าผู้มีศีลมีธรรม เตี่ยก็สอนว่า ให้เป็นผู้มีศีลมีธรรม ตลอดชีวิต นะฮะโดยไม่ต้องไปกำหนดเวลาว่าช่วงใด ทีนี้ถ้าเผื่อท่านบวชเป็นนักบวช ท่านก็มีศีล200กว่าข้อ ถ้าท่านบวชชี บวชเณร ก็ถือศีล8แต่เราเป็นฆราวาส เราก็ถือศีล5เพราะฉะนั้นออกพรรษาแล้วก็ขอให้เคร่งครัดในศีล5งดเว้น ซึ่ง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต งดเว้นซึ่งการ ประสงค์ต่อทรัพย์ของผู้อื่น งดเว้นต่อการผิดลูกเมียชาวบ้าน งดเว้นต่อการพูดจาโกหกหลอกลวง งดเว้นจากการ ดื่มเครื่องดองของเมาและอบายมุขทั้งหลายทั้งปวง นี่คือศีล ถ้าทำได้ดีกว่านั้นก็คือมีธรรมะอีก5ข้อ ก็คือข้อที่1ให้มีเมตตากรุณาเมื่อไม่ฆ่าสัตว์ก็มีเมตตา เมื่อไม่สงประสงค์ทรัพย์ของผู้อื่น เราก็เป็นผู้ประกอบสัมมาอาชีพ เมื่อไม่ผิด ประพฤติผิดในกาม เราก็เป็นผู้มีความสังวรในกาม เมื่อไม่พูดจาโกหกหลอกลวง เราก็เป็นผู้ ซื่อสัตย์สุจริต เมื่อไม่หมกมุ่นอบายมุขเครื่องดองของเมา เราก็เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ และนี่ก็เป็นการบรรยายธรรมโดยทิดบ้วนบางประมา ผู้ซึ่งบวช เป็นอย่างเป็นทางการมา5 วัน <laughs> แต่หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาธรรมะและธรรมะก็คือธรรมชาติส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ถ้าเชื่อท่านก็จะมีความสุขความเจริญถ้าท่านไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับ <laughs> แม่วันนี้ท้ายๆก็คุยเล่นกันหน่อย นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน